ยกขบวนความงามมากันอีกแล้วนะคะ กับซิ่นหมักโคลนทอมือแท้จังหวัดสุโขทัยค่ะ ผืนแรกนะคะ สีชมพูยกน้ำตาลเข้มๆค่ะ เชิงลายบัวไหลหมู่ค่ะ ตามอัตลักษณ์แท้ของจังหวัดสุโขทัยค่ะ มาดูผืนเต็มๆกันนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ หมดเครือแล้ว ท่านใดสนใจรีบจองค่ะ รับประกันฝีมือคนทอนะคะ ผ้าหมักโคลนนะคะ เนื้อผ้าดีสีไม่ตกค่ะ ผืนที่สองค่ะ เป็นลายใหม่นะคะ ที่เราอาออกแบบขึ้นมานะคะ เป็นเหมือนลายดอกทานตะวันค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นสีเทายกสีน้ำตาลทองค่ะ เชิงออกแบบลักษณะเดียวกันนะคะ เป็นลายสี่ขอค่ะ ภายในบุผ้ากาวให้ท่านแล้วเรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นุ่งสวยสบายตานะคะ นุ่งเย็นใจได้หลายแบบไม่กลัวแก่นะคะ เก๋มากๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นสีเทาค่ะ ออกเป็นเทาเผือกนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ลวดลวดลายสวยงามค่ะ เชิงลายบัวไหลหมู่นะคะ แบบนี้ค่ะ สวยตั้งแต่หัวจรดเชิงคุมโทนได้ดีมากๆนะคะ รับประกันว่าท่านได้ไปแล้วไม่ผิดหวังค่ะ บุผ้ากาวเรียบร้อย ทุกผืนที่ครูรินพูดมาคือราคา สองพันสองร้อย บาทค่ะ สวยไฮคลาสต้องผ้าหมักโคลนทอมือแท้จังหวัดสุโขทัยค่ะ ผืนสุดท้ายนะคะ เป็นสีทองค่ะ สีทองเข้มๆเลยค่ะ รายละเอียดนะคะ เป็นลายผสมค่ะ เชิงนะคะ งามมากๆเห็นไหมคะ เป็นลายน้ำอ่างค่ะ แต่ว่าเราประดิษฐ์ประดอยลวดลายให้มีลักษณะของความละเอียดค่ะ แล้วก็มีการ เล่นสีที่หัวท้ายซิ่นเป็นสีฟ้านะคะ แบบนี้เลยค่ะ มองมุมไหนก็สวย มองมุมไหนก็งามนะคะ ใส่แล้วอำพรางรูปร่างค่ะ มาให้ชมเต็มๆกันอีกครั้งค่ะ พื้นที่หนึ่งนะคะ เป็นลายอดอกทานตะวันค่ะ สีเทายกน้ำตาลทองค่ะ พื้นที่สองค่ะ เป็นลายดอกไม้เล็กๆนะคะ สีชมพูค่ะ ยกสีน้ำตาลเข้มๆค่ะ พื้นที่สามค่ะ เป็นสีทองเข้มๆนะคะ แต่งหัวท้ายซิ่นด้วยสีฟ้าค่ะ ซึ่งจะมีความเด่นมากๆ และพื้นสุดท้ายค่ะ สีเทานะคะ อันนี้เป็นเทาคลาสสิกค่ะ คุมโทนทั้งผืนลักษณะเดียวกันสนใจทักมาได้ค่ะ